สวัสดีครับ ผมชื่อโรเบิร์ต ผมจบครูสมาธิ สองพันสิบ รุ่น River Tree ผมก็อยากจะ เชิญชวนพี่น้อง มาเรียนสมาธิ เดี๋ยวนี้ก็เขามีการเปิด หลักสูตรสมาธิภาษาไทย วันที่ หก สิงหาที่จะมานี้ ผลประโยชน์ที่ว่า ผมจบครูสมาธิ ผมก็ หลังจากเรียนสมาธิผมก็ จิตใจก็ สบายดี แต่ก่อนมันก็จิตใจมันร้อน พอหลังจากเรียนสมาธิเสร็จแล้วก็จิตใจมันเย็นลง นี่คือ ผลของการเรียนสมาธิ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาเรียนสมาธิครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อโรเบิร์ต
พลัง
ผมจบครูสมาธิ
ยิ่งใหญ่
ปี
รวมใจชาวเราที่มา
สองพันห้าร้อยสิบ
ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้าง สาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา